สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อ สิ่งที่เขาแสดงส่งสัญญาณอะไรนะคะ แน่นอนเป็นคลิปในเชิงสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานก็สามารถสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดู ก็เป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นะช่วงเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามานะคะ อยากสนับสนุนกันเบอร์บัญชีนะคะ ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าดูดวงส่วนตัวก็จองคิวนะคะแอดไลน์สอบถามกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มีจุดเทียนเข้ามาอีกแล้วนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคม 67 จะจุดเทียนพระราหู โดดเด่นเหมาะอย่างยิ่งนะสำหรับคนที่ ทำมาค้าขายทำธุรกิจสีเทา ธุรกิจออนไลน์ทุกชนิดนะคะ คนในวงการบันเทิง คนที่ต้องใช้ความสวยความงามนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงสอบถามสรรพคุณมาหลังไมค์แล้วกันนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคม 67 จุดเทียนพระราหูทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะจุดในอีก 1 นาทีไม่ได้เพราะว่าเป็น handmade นะคะคาถาจะเป็นไส้เทียนอยู่ข้างในเนาะนะคะนี่เป็น handmade ตั้งแต่ต้นยันจุดเลยก็คืออาจารย์เข็มจะเป็นผู้ทำเพราะฉะนั้นแล้วต้องสั่งจองนะคะ แล้วก็ 28 กรกฎาคม 67 จะจุดเทียนอิ่นคู่รักเป็นเทียนเสริมดวงความรักอ่ะหลายๆคนจะเคยจุดแล้วนะคะสำหรับเทียนอิ่นคู่รักนะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะแอดไลน์สอบถามเนาะ27 เทียนพระราหู 28 นะคะเทียนอิ่นคู่รักนะคะ อ่ะคนที่เคยจุดแล้วได้ผลแล้วก็มีนะคะ ก็ เก็บรีวิวไว้จริงๆ อาจารย์เขาจุดกันมาเป็นปีๆแล้วนะ แต่ว่าอาจารย์ไปปลีกวิเวกเป็นปีเลยไง ก็เลยหายไปช่วงหนึ่งนะคะ นี่ก็กลับมาจุดอีกครั้งใครสนใจก็ลองดูนะคะ แล้วก็ฝากด้วยฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นการสนับสนุนส่งเสริมช่องนะคะ แล้วก็ออมจะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแสนซับที่กำลังจะมาถึงนะคะ เอาล่ะโอมสีคเนสยะนมหานะคะ หลายๆคนจะเห็นออมตั้งหิ้งพระพิฆเนศเพิ่งบูชามาเลยนะคะ แล้วพลังงานดีมากเวอร์นะคะนะเพิ่งจะบูชานะคะ ก็เพิ่งจะจัดใหม่นะคะ ก็วันนี้เข้ากล้องวันแรกเลย เมื่อวานที่ไม่ได้ทำคลิปก็เพราะว่า มัวแต่จัดหิ้งให้พ่อ <laughs> นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปวันหนึ่งเนาะ เอาล่ะ นะ สวยงาม <laughs> ชื่นชมอยู่นั่นแหละ เรามาเช็คพลังงานหลักดีกว่า ชาวธาตุไฟคุณกับเขานะคะ ขอดูหน่อยว่า พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ สิ่งที่เขาแสดงส่งสัญญาณอะไรขอดูพลังงานหลักของความสัมพันธ์นิดนึงเนาะ อุ๊ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อยู่ก่อนแต่งเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีการข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องอสังหาบ้านที่ดินสิ่งของจับต้องได้ของมีค่านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอุ่นหนาฝาคั่ง ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ก็ได้นะมีไพ่หมายเลข70นะคะ พลังงานหลักของไฟกับเขา อุ๊ยแล้วก็มีการบนบานศาลกล่าวกันด้วยเรื่องราวอะไรบางอย่างไหม หรือว่าคนคนนี้นะคะ มีการไปขอพรแล้วได้เจอนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนขอพรเราจะเป็นคนขอพรแล้วเหมือนกับได้เจอคนที่ไปขอไว้ก็ได้ นะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยพากันแบบ ไป บนบานศาลกล่าวพากันไป ทำบุญร่วมกันอะไรหรือเปล่านะคะถ้าไม่อย่างนั้นพวกคุณเนี่ย เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าติด คำสาบานระหว่างกันอะไรบางอย่างติดคำสัญญาติดคำสาบานระหว่างกันก็ได้มีเลข54เข้ามานะคะ ในบางเคสนะคุณกับเขาเจอกันเพราะว่า สมมุตินะคะ ไปตั้งศาลไปซื้อศาลพระภูมิ ตั้งศาลพระภูมิอ่ะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปเจอกันอย่างนี้ก็ได้นะ คุณกับเขานี่หงายมาเลยนะคะมีหมายเลข45เข้ามา เอามาพวกคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มก้อนสังคมที่ทำอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะเรียนด้วยกันทำงานด้วยกัน นะคะมีการสมัครสมานกลมเกลียวร่วมมือร่วมไม้ทำอะไรกันบางอย่างเนาะเป็นเพื่อน ร่วมชั้นเรียนเพื่อนในที่ทำงานก็ได้นะคะมีเลข45เข้ามานะ ใต้สำรับ โอ้แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่มีสถานะใช่ไหมมีเลข53เข้ามานะคะโหมีเลข53 54 45นะ5445เลขกระจก5445เลขกระจกเลข twin flame นะ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ไงฮิตทักเฉยๆนะคะ <laughs> อ่ะมีเลข53อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่มีสถานะเนาะ รู้สึกแบบ เหงา อ้างว้างมีแล้วเหมือนไม่มี นะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็ได้นะ ก็เลยรู้สึกอาจจะมีความขาดแคลนมีความเหงา นะคะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ยังจับต้องไม่ได้ก็ได้นะรู้สึกมัน มีก็เหมือนไม่มีมันเว้าเว้าแหว่งแหว่งมันเหงามันอะไรนะ อันนี้คือพลังงานหลัก <coughs> นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็แค่ความสัมพันธ์ไม่มีสถานะนะคะสำหรับใบสุดท้ายเมื่อกี้นะ ตรง 60% ไปต่อได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมันครึ่งๆกลางๆไม่ค่อยจะตรงก็แปลว่าอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณเนาะ <coughs> เอาล่ะเรามาดูกันหน่อยว่าเขาส่งสัญญาณอะไรออกมาเขาแสดงออกยังไงกับคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้เขาแสดงออกยังไงกับคุณค่ะ คนคนนี้เขาแสดงออกยังไง มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาจะบุคลิกสับสนหน่อยนะการแสดงออกของเขาจะดูสับสนบางวันก็เหมือนมาอ้อนมาเอาอกเอาใจมาอ้อยๆเตาะเตาะบางวันก็ดูมีกำแพงบางวันก็ดูดุบางวันก็ดูจกจุกจิกจู้จี้ เป็นคนสองบุคลิกหรือเปล่านะจ๊ะ เขาแสดงออกกับคุณยังไง เนี่ยเอาว่ามันมีความสับสนนะบางเคสชวนทะเลาะด้วย สมมุตินะ นู่นนี่นั่นบลาบลาบลา ทะเลาะหรือว่า จู้จี้หรือชวน ทะเลาะเสร็จแล้วปุ๊บมาขอโทษ อะไรอย่างเงี้ยคือ เอาว่าเขาอาจจะผีเข้าผีออกหรือว่าเขาอาจจะ เป็นคนจริงๆถ้าใบนี้มันขึ้นใบแรกมันแปลว่าจริงๆเขาเป็นแอบเป็นคนเป๊ะคนเนี้ยบนะเป็นคนเป๊ะเป็นคนเนี้ยบเป็นคนจับผิดเก่งเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง นะคะแล้วก็ออกแนวแบบจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เนาะเพราะมันขึ้นในตำแหน่งตัวตนแต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันก็มีเด็กถ้วยด้วยเพราะฉะนั้นเราเอามาว่าเขามีสองบุคลิกแน่เลย นะคะบุคลิกที่ดูแล้วโอ้โหแบบ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สั่ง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 นะคะ หรือเป็นกำแพงก็ได้ดูมีกำแพงเย็นชาอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าอีกบุคลิกหนึ่งก็โอ้ยมาอ่อนน้อมถ่อมตนมานุ่มนิ่มเลย บางทีก็มาขอโทษหรือว่ามาแสดงออกในเชิงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ด้วยซ้ำไม่ได้ว่าการแสดงออกของเขาค่อนข้างสับสน นะคะแต่ที่แน่ๆ5เหรียญตรงกลางเอาว่าเขาก็บางครั้งดูขี้เหงาก็ได้เนาะการแสดงออกบางทีเขาชอบแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาเหงานะหรือเขารู้สึก ว่าโอ้มันมีอะไรไม่เติมเต็มในชีวิตนะ เขาอาจจะแสดงออกในเชิงแบบ เบี้ยน้อยหอยน้อยนะดูแล้วชอบแสดงออกในเชิงไม่ค่อยมีสตังค์อะไรอย่างงี้ก็ได้ <laughs> มาขอตังค์คุณด้วย <laughs> นะในบางเคสอาจจะแบบมาขอตังค์ก็ได้นะ เธอฉันยืมตังค์หน่อยดิ5 บาท10 บาท100 200อะไรอย่างงี้ก็ได้ นะคะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มอีก2ใบนะ เขาแสดงออกยังไงกับคุณโอ้ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะสมแล้วที่มีไพ่เลขกระจก5445นะเลข twin flame ขึ้นมาไพ่คู่นะคะ King ดาบ Queen ดาบ เขาแสดงออกกับคุณยังไงอีก ดูจริงจัง ดูจริงจัง ดูเป็นตัวของตัวเอง นะคะ มีความบ้าพลังบ้างในบางครั้งนะคะ ดู เหนื่อยทำงานเยอะยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะแล้วก็เขาจะแสดงออกกับคุณลักษณะแบบมีความอบอุ่นมีความเป็นครอบครัวดูแล้วดูสนิทกันแต่เอามาภายใต้ การอ้อยเตาะจีบภายใต้ความสนิทภายใต้ความผูกพันนั้นมันแฝงความ มีความเย็นชามีความเชือดนิ่มๆอยู่ในตัวเอง นะคะมีความเย็นชามีความเชือดนิ่มๆอยู่ในตัวเองเพราะว่า ไพ่ดาบมันเป็นไพ่ของความเป๊ะความเนี้ยบความเป็นตัวของตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งมันแบบ เป็นคนที่แบบ ตั้งรับเป็นพลังงานของการตั้งรับซะเยอะด้วยอะนะคะไพ่คิงไพ่ควีนดาบ อาจจะแบบมีกำแพงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ใต้สำรับมันห้าไม้อมเลยมองว่า มันยังสับสนอยู่ระหว่าง นะคะการแสดงออกในเชิงน่ารักกับการแสดงออกในเชิงขึงขังจริงจังแบบ ดูเย็นชาหรือมีกำแพงอ่ะ มันยังมีความสับสนอยู่นะ แต่ที่แน่ไพ่คู่ขึ้น นะคะ ในบางเคสก็ เป็นตัวของตัวเองซะจนทะเลาะกัน นะคะแต่เป็นการทะเลาะกันที่ยังไงยังไงซะก็ สนิทใจกันอะคือสามารถ ชวนกันคุยในทิศทางที่แบบทะเลาะได้แบบไม่โกรธเคืองกันอะไรเงี้ยเป็นไปได้แต่ว่ามันก็มีพลังงานในเชิงแบบเอ๊ะ ตั้งดาบเย็นชากันด้วยไหมนะคะในบางเคสนะอันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกนะ อาจจะยังมีความผีเข้าผีออกอาจจะยังมีความไม่เสถียรในการแสดงออกกับคุณยังดูสับสนอยู่ นะคะหรือว่าแบบดูแบบงานยุ่งดูจริงจังขึงขัง นะคะ ดูห่วงภาพลักษณ์ดูอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนะ แล้ว นะคะมันส่งสัญญาณอะไรมา แล้วสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นส่งสัญญาณ อะไรถึงคุณ สิ่งที่เขาแสดงออก ส่งสัญญาณอะไรคะ ส่งสัญญาณอะไร ส่งสัญญาณว่าเขามีเรื่องที่กังวลแล้วก็คิดมากคิดหลายอย่างอยู่ค่ะ มีไพ่เมื่อกี้อมบอกไปแล้วใช่ไหมธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ มีชาวมีนชาวพิจิกขึ้นมาเพิ่มนะคะ ส่งสัญญาณว่าเขากำลังกังวลและคิดมาก ในบางเคส เขาจะส่งกระแสจิตมาถึงคุณได้เวลาเขาคิดถึงคุณมากๆบางคนจะรับรู้ได้ถึงความกังวลของเขาด้วยซ้ำ นะคะในบางเคสเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้เป็นคนเซนส์ดีเซนส์แรงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาส่งสัญญาณในลักษณะนี้ออกมาคุณรู้ได้โดยทันทีว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย สัญญาณที่เขาส่งออกมาเวลาเขาแสดงออกแบบนั้นน่ะ เขาต้องการให้คุณรับรู้เขาว่าเขามีเรื่องที่ต้องกังวล นะคะหรือกำลังคิดถึงคุณมากเลย นะสัญญาณที่เขาส่งนะคะแล้วก็ มันเป็นความกังวลที่เขาต้องการสื่อสาร ให้คุณได้รับรู้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมามากนัก นะคะเพราะว่าอะไรเขาไม่กล้าที่จะเอาปัญหาเอาความรู้สึก เอาความกังวลหรือเอาสิ่งที่เขาคิดมากนั้นมาเป็นภาระให้คุณ เขาก็เลยต้องสื่อสารในเชิงแบบเนี้ย นะอาจจะไม่อยากเป็นภาระให้ใครในทางความคิดไม่อยากเป็นภาระให้ใครในเชิงทางการกระทำนะคะก็เลยแสดงออกมามีความสับสนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย หรือถ้าเขาแสดงออกในเชิงแบบดูแล้วงานยุ่งงานแยะ แบบยุ่งวุ่นวายชีวิตยุ่งวุ่นวาย ให้คุณได้รู้นะคะเขาก็อยากจะให้คุณรู้ว่าเขามีเรื่องที่ต้องกังวลเกี่ยวกับภาระในชีวิตเขานั่นแหละ เป็นการสื่อสารให้คุณรู้ตรงๆไปเลยว่าฉันยุ่งนะฉันงานเยอะนะฉันมีเรื่องต้องเหนื่อยต้องจริงจังมีอะไรหลายอย่างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้กรณีถ้าเขาแสดงออกกับคุณอย่างนั้นก็คือตรงไปตรงมาอยากให้คุณรู้ค่ะว่าเขามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำเลยให้รู้ไว้เลยว่าเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็กังวลด้วยเป็นคนขี้นอยขี้กังวลด้วยหรือเปล่านะคะ นะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สื่อสารออกมาในเชิงงานยุ่งงานเยอะอย่างที่อ่านไปเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ เนาะก็ แสดงว่าเขากำลังกังวลนะคะกำลังคิดมากอะไรหลายๆอย่างหรือคิดถึงคุณมากๆเลย นะคะในบางเคสเขาพยายามส่งกระแสจิตหรือโทรจิตให้คุณได้รับรู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะหรือว่า เขากำลังคิดอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาคิดออกเขาแตกฉานเขาตกผลึกได้เดี๋ยวเขาจะบอกนะอะไรเงี้ยนะคะ ขอไพ่เพิ่มก่อน สิ่งที่เขาแสดงออกส่งสัญญาณ อะไรนะคะมีไพ่ชาวพฤษภขึ้นมา สิ่งที่เขาแสดงออกส่งสัญญาณว่าเขากำลังมองหาสิ่งดีๆให้ตัวเองอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์พูนผลในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์พูนผลในทางทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์พูนผลในเชิงสุขภาพร่างกายของเขา นะคะหรือว่า สัญญาณนั้นคือเขาต้องการที่จะมีอนาคตที่ดี เขาต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ support สนับสนุนเขาอย่างจริงจังจริงใจนะคะหรือว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนของการเป็นคู่เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกำลังมองหาสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ perfect ให้ชีวิตตัวเองอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักการเงินการงานอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกเหล่านั้นนะคะที่อ่านไปทั้งหมดแล้วส่งสัญญาณแบบนี้ค่ะคือเขากำลังคิดต้องการกำลังรู้สึกกำลังต้องการสิ่งนี้นะ ส่งสัญญาณ ว่านะคะ แล้วดูหน่อยสิ ว่าแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะ เขาจะสื่อสารอะไรกับคุณหรือเปล่าอ่ะเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะ แล้วไอ้สิ่งที่เขาแสดงออกเหล่านั้นน่ะ นอกจากสัญญาณที่เขาส่งมาแบบนั้นแล้วเนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรบ้างนะ สิ่งที่เขาแสดงออกเหล่านั้นนะคะเขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะ แล้วในบางเคสเขาหึงหวงด้วยบางทีเขาหงุดหงิดเขาฉุนเฉียวเขาหึงหวง นะคะเขาอารมณ์ไม่ดี นะคะกับ อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างกันระหว่างคุณกับเขาอะ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีภาวะผู้นำยืดหยุ่นเป็น หรือเป็นคนที่รู้จักวิธีการพูดวิธีการแสดงออกอะ เอาว่าคนคนนี้ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็ม 100% กับคุณสักเท่าไหร่ นะคะเขาก็เลยอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเลยอะ นะคะสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นคือ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป นะคะถ้าเขาอยากจะบอกคุณนะ ฉันยัง สนใจเธออยู่นะ ฉันยังมีแรงดึงดูดกับเธออยู่นะ ฉันยังไม่อยากจะปล่อยเธอไป นะคะแม้ว่าฉันจะเป็นคนมี safe zone แค่ไหนบ้างานหรือว่าห่วงภาพลักษณ์หรือว่าชอบเรื่องการพัฒนาตัวเองสักแค่ไหน งานจะยุ่งจะยะสักแค่ไหน แต่ฉันก็ยังรู้สึกมีแรงดึงดูดกับเธอไม่อยากเสียเธอไป แล้วในบางครั้งถ้าเธอ แบบหงุดหงิดใส่ฉันถ้าเธอ ทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักใส่ฉัน ฉันก็จะพยายาม ไม่แสดงออกตรงๆว่าฉันรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณว่าอะไร มีไพ่ชาวมีนนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนั้นเขากำลัง อยากจะบอกคุณว่าเขากำลังอดทนอยู่ ใช้ความอดทนใช้ขันติบารมี ใช้การคิดที่ค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันแต่เป็นฝ่ายอดทนน่ะอดทนที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเต็มที่อดทนที่จะไม่แสดงออกอะไรออกไปอย่าง 100% อดทนที่จะ ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะคะอดทนที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้ได้อยู่ดูแลกันไปแบบไม่ได้อยากให้สูญเสียกันไปเลย นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสาร เอาล่ะเรามาดูซิว่า Oracle อยากจะบอกอะไรหรือเปล่า นางฟ้าอยากจะบอกอะไรไหม เอ้ยเอาวันนี้ก่อนดีกว่า เอาข้อความก่อนดีกว่า เขาอยากจะบอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณสิ่งที่เขาแสดงออกเหล่านั้นนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอันนี้มันหลุดออกมากระเด็นออกมาเลย เขาบอกว่าเขาไม่ได้จินตนาการถึงอะไรที่ perfect มากนักหรอกนะคะ อุ้ยนี่ไงเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปค่ะ อย่างที่บอกเลย เขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยแล้วคุณเป็นความสุขให้เขาก็ได้นะเนี่ย เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคุณคิดถึงเขาไหมค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่แม้แต่ว่าจะมองดูคุณได้ด้วยซ้ำไป นะคะใต้สำรับ อุ๊ยแต่ว่า เขาอาจจะอยากส่งสัญญาณบอกว่าคุณเห็นแก่ตัวจังเลยอย่างนี้ก็ได้เนอะ นะคะ โอ้เห็นแก่ตัวให้ได้มากกว่านี้อีกสิชาวธาตุไฟอย่างเงี้ย นะ อาจจะเป็นด้านอารมณ์อย่างที่บอกไงจริงๆเขาอะ แหมบางทีก็หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอยากจะแสดงออกแบบเต็มๆแต่เขาก็แบบ นะ ไม่ค่อยกล้ามากก็ได้ไง สิ่งที่เขาแสดงออก เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า connection เนี้ยมันเป็นยังไงสายสัมพันธ์นี้มันคืออะไรนะคะเริ่มเข้าใจ แล้วเขาก็หวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาได้ด้วย ให้อภัยที่เขามีกำแพงกับคุณเหรอให้อภัยที่เขาผีเข้าผีออกเหรอให้อภัยที่เขาแบบทำตัวสับสน <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเยียวยาตัวเองค่ะ เอาว่าคนคนนี้มีพลังงานในเชิงเหมือนรับตัวเองไม่ค่อยได้ทนตัวเองไม่ค่อยได้ นะคะ เป็นคนจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์รุนแรงหรืออารมณ์ร้ายก็ได้นะ เขาบอกว่าเวลาไม่ค่อยถูกที่ไม่ค่อยถูกเวลาเลยความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังสัมผัสถึงคุณได้แม้ว่าพวกเราจะห่างกันนะไม่ว่าจะเป็นช่วงห่างช่วง separation หรือว่า ช่วงที่ อยู่ไกลกันรักทางไกลก็ได้ไงนะคะเขาบอกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งเลยเนี่ยออมถึงบอกว่ากับคุณน่ะ เขาไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองหรือว่าบางทีเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเหมือนกัน นะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะเราไปดูไพ่นางฟ้าสิ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรบ้าง ให้ดูสัญญาณให้ดีคือเวลาเขาแสดงออกอะไรกับคุณก็ตาม ให้ตีให้ออกว่าเขาส่งสัญญาณอะไรซึ่งอันนี้อาจจะเป็นไกด์ไลน์ได้ก็ได้ไง <laughs> นะ เขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วแสดงว่าชาวธาตุไฟหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้จริงเซนส์ดีอยู่แล้วอย่างที่บอกจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่าอ่านใจเขาได้อยู่แล้วไหมนะจริงคุณรู้อยู่แล้วนะคะว่าสัญญาณอะไรก็ตามที่เขาส่งออกมาผ่านการกระทำนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณพร้อมที่จะได้เรียนรู้แล้วอะไรเงี้ยถ้าไม่แน่ใจยังไงให้ถาม higher self ถาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประจำตัวของคุณได้เลยนะคะ ใต้สำรับเนี่ยต้องให้อภัยเขาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าวันหนึ่ง นะคะให้คุณเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าในวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาว่าอะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาอันนี้ไงเขาบอกว่าหวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาเนี่ย ไพ่นางฟ้าก็เลยบอกว่าให้อภัยเขาไปเถอะค่ะที่บางครั้งเขาจะทำตัวสับสนใจชวนทะเลาะมีกำแพงหรือผีเข้าผีออก หรือ <laughs> อะไรก็ตาม จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกธาตุไฟบ้าง จักรวาลอยากจะบอกธาตุไฟว่า ให้สังเกตคำอวยพรรอบๆตัวคุณเลยนะจ๊ะอันนี้จักรวาลอาจจะอยากบอกว่าเนี่ยมีคำอวยพรอยู่รอบตัวไปหมดเลยนะ มองไปทางไหนก็เห็นผีเสื้อเห็นนกเห็นอะไรนั่นแหละเป็นคำอวยพรนะคะอาจจะอยากบอกว่าจักรวาลอยู่ข้างคุณก็ได้ไง เขาบอกว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนอะ พึงพอใจได้หรอกธาตุไฟ มันต้องมีมั่งอะคนชอบเราไม่ชอบเราคนมีอคติกับเรากับคนที่ปลื้มเรามากๆอะไรเงี้ย ก็ทำใจนะไม่สามารถเป็นที่รักสำหรับทุกคนไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้นะจ๊ะ You did it คุณทำได้อาจจะหมายถึงการให้อภัยก็ได้ไง ธาตุไฟคุณให้อภัยได้อยู่แล้วสบายมากคุณทำได้จักรวาลบอกใต้สำรับ โอบกอดแล้วยอมรับความ sensitive ของตัวเองเพราะว่าคุณสมบัติด้าน sensitive นั้น1ทำให้เรามีเมตตา2ทำให้เราขี้สงสารใช่ไหม3ความ sensitive ทำให้เรา sense ดี sense แรงทำให้เราสังเกตอะไรต่อมีอะไรได้ชัด เพราะฉะนั้นก็ยอมรับเถอะที่อารมณ์ sensitive ของเรานั้นมันมีทั้งด้านดีและก็ด้านเสียนะคะ เนาะด้านดีก็เป็นคน sense ดี sense แรงรู้อะไรได้เร็วสัมผัสอะไรได้เร็วแต่ว่าด้านเสียมันก็ทำให้เราใจอ่อนหวั่นไหวง่ายขี้ร้องไห้ง่ายขี้สงสารอะไรเงี้ย โอบกอดค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมี2ด้านเสมอนะคะเอาละวันนี้จะลาไปก่อนนะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเบอร์บัญชีใต้คลิปดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็จุดเทียนเสริมดวง27กรกฎาคมจุดเทียนพระราหูสอบถามสรรพคุณหลังไมค์ได้28กรกฎาคม67จุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักสอบถามหลังไมค์ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นการสนับสนุนกันนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับแสนซับที่กำลังจะมาถึงนะคะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย